ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่องเกมพาเพลิน channel เหมือนเดิมวันนี้ก็จะพามาดูล้อแม็กนะครับที่ผมเพิ่งได้มาเป็นแม็กหลังนะครับดูซิว่าจะเป็นของรุ่นอะไรกันก็ไปดูกันเลย เห็นจากปกคลิปนะครับมันก็คือแม็ก3ก้านครับ ของ ไม่ใช่ Honda นะครับไม่รู้ว่ารุ่นไหน ไปเจอนะครับลุงรถพ่วง เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่เห็นเยี่ยม ก็ของอันนี้นะครับ ผมไม่รู้มันอ่านว่านะครับแต่มันเขียนว่า made in Japan แสดงว่ามันต้องดี ก็ประมาณนี้ครับเป็นแม็กลังนะครับ ข้างในก็เป็นนี้นะครับด้านนี้ ไปซื้อมานะครับราคา600 บาทก็คือ ตำหนิก็มีเยอะหน่อยก็คือตรงนี้ลูกปืนมันหลวมนะครับแต่ว่ามีวิธีแก้อยู่ ก็เอาพวกกระป๋องเบียร์มาใส่ร้อยๆที่เป็นสแตนเลส อลูมิเนียมครับมาใส่ให้มันแน่นแล้วตรงนี้นะครับ มันมีรอยร้าวนะครับไม่รู้ว่ามีปัญหากับการใช้หรือเปล่าแต่ร้าวนิดเดียวก็น่าจะไม่เป็นไรเยอะนะครับ ประมาณนี้แม็ก3ก้านของเรา ผมคลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เรามาดูล้อแม็กนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วก็ จะพยายามลงคลิปเยอะๆนะครับอัพคลิปเยอะๆช่วงนี้ก็ติดฝึกงาน ไม่ค่อยมีเวลาว่างก็หาเวลามาทำคลิปบ่อยๆนะครับให้ท่านผู้ชมดูก็อย่าลืมกันนะครับแค่นี้แหละครับบาย